มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่า ดา อายุเพียงเก้าขวบ แต่หัวใจของเธออบอุ่นยิ่งกว่าผู้ใหญ่หลายคนพ่อของดา ป่วยหนัก นอนนิ่งอยู่บนเตียงมาหลายเดือน ไม่มีเงินไปรักษาแม่เสียไปนานแล้ว และตอนนี้ พ่อคือทั้งโลกของเธอคืนหนึ่งดาได้ยินเสียงกระซิบจากเงาในมุมห้อง เจ้าหนู เจ้าขอพรได้หนึ่งข้อ แต่จำไว้นะ พรนี้มีราคาพอได้สิ่งที่ต้องการ เจ้าจะต้องจากโลกนี้ไป ดาเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดเบาๆว่า ขอให้พ่อหายป่วย กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เงานั้นยิ้ม ไม่พูดอะไร ก่อนจะหายวับไปในความมืดเช้าวันถัดมา พ่อของดาลืมตาขึ้นลุกจากเตียงได้ยิ้มทั้งน้ำตาเขาอุ้มลูกสาวตัวน้อยขึ้นมากอดแน่น พ่อไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พ่อเหมือนได้เกิดใหม่ ทั้งวันนั้นบ้านของดาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงที่ไม่ได้ยินมานานแสนนาน แต่ในคืนนั้นเอง ดานอนหลับไปอย่างสงบและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย แพทย์วินิจฉัยว่า หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ดาไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้ขอชื่อเสียงไม่ได้ขอของเล่นเธอเพียงแค่ ขอให้คนที่เธอรักได้มีชีวิตอยู่ต่อและเธอยอมจ่ายด้วยชีวิตของเธอเอง ความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ต้องการคำตอบแทน และบางครั้งเด็กน้อยคนหนึ่งก็เข้าใจ คุณค่าของชีวิตมากกว่าผู้ใหญ่หลายคนแล้วคุณล่ะ จะขอพรอะไร เสียงหนึ่งดังขึ้นในความมืด หากคุณมีโอกาสขอพรได้หนึ่งข้อแล้วต้องแลกกับชีวิตของคุณเอง คุณจะขออะไร บางคนอาจไม่ขออะไรเลย บางคนอาจขอเพื่อคนอื่น และบางคนอาจยังลังเลว่าคุ้มไหมกับการจากไปทันที